เครื่องระเบิด
ยังตีมันออนมาอยู่
เข้าไปแล้วเครื่องระเบิด
ยังตีมันออนมาอยู่
เข้าไปปุ๊บเครื่องระเบิดปั๊บ
อืมแต่ แต่พาริโอค่าผมผม save ไว้แต่พอผมลงไปแล้วทีนี้มันเข้าไม่ได้สาเหตุก็เข้าเข้าไม่ได้ก็เป็นเพราะว่าคอมปีคราฟเขารู้ไง ก็คืออันไหนที่ว่ามันมีเจ้าของอ่ะอันไหนที่ว่ามันมีเจ้าของ ดี แอล ซี อ่ะ เขาก็ไม่ยอมอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เขาก็ไม่ยอมอยู่แล้วใช่ไหมล่ะว่าการที่การที่ว่า
อือฮึ
ดี แอล ซี เสียตังค์แกจะไปแจกฟรีมันก็ไม่ใช่เรื่องนะเฮ้ยประมาณนั้นแหละ
อ่าฮะ มันก็ไม่ใช่เรื่องหรอกที่ที่เราต้องเอาไปแจกฟรีนะเว้ย
โจบุกมาแล้ว โจบุกเขาบุกมาแล้ว
ที่คือ
โจมตี
เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าเราใช้ชีวิตตามเดิมโดยที่ไม่ไป ดี แอล ซี เขามั่วซั่วแล้วกัน
อือฮึ แต่มีความคิดหนึ่งเว้ย
คือหายดอนฟรีๆเล่นกลับนอนเล่นไปวันๆแล้วก็เล่นด้วยกันไปวันๆอะไรประมาณนั่นแหละ
ทำไม แล้วก็ลงคลิป
เราไม่มีสิทธิ์ไปเข้าแบบหรือ ดี แอล ซี เขาไม่งั้นเราก็แกจะโดนโมแจงเข้าเล่นงานนะโอเคไหม
<coughs> แม่ง <coughs> ไอเสียด
โมแจงอยากหักคอคุณกันทีเดียว
ใครเคยไหมมั่งคือแบบจู่ๆเครื่องแม่งก็หลุดอะคือแบบนั่งเล่นเกมอยู่เน็ตเน็ตมันยังดีๆนะ
เออ
แล้วก็เกิดอาการแดกจนรุนแรงก็หลุดเกมไปเลยเว้ย
ไปไกลกันเหลือเกิน โอเคโอเค
บอกเลยว่าถ้าพรุ่งนี้บอกเลยว่าถ้าพรุ่งนี้จุลศิลป์วัวผมเล่นไม่ได้ผมก็รู้แล้วว่าเป็นยังไง โมแจงเขารู้ทุกอย่าง
อือฮึ
เขารู้แม้กระทั่ง ดี แอล ซี เขาว่ามันจะ ถ้า ดี แอลพลาดอะไรขึ้นมาเขาเข้าไปแก้
คือมึงรู้ได้ไงคืออันดับแรกคือ